สวัสดีเขาใหญ่ครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ASSANA CAFE ใช่ไหมลูก ตรงไปเลยเปล่า
ตรงไปค่ะ ตรงอย่างเดียว
เหรอ ASSANA CAFE นะครับ
ที่เดินสุด
เอ่อพอดีคุณ แม่บ้านบอกว่า คาเฟ่ที่นี่ก็จะติด ภูเขาของแท้เลยนะ
อ๋อ นี่ไงเขามีมากางเต็นท์นอนกับมีห้องน้ำให้ทางซ้ายด้วย
อ้อมไปนู่น มันอ้อมไปนั่นน่ะ
มาดูโอ้เขามีที่กางเต็นท์มีอะไรด้วยเหรอ
กางเต็นท์มีที่พักลูก
นี่ไงเราก็มีห้องน้ำให้
ตรงนี้เหรอคาเฟ่หรือตรงนี้โอ้ตรงโน้นหมอโอ้คาเฟ่ข้างหน้าโน่น
ไม่ใช่ค่ะ โอ้ยมันเกาดีจังเลยมากางเต็นท์
อ๋อ นี่ฮะบรรยากาศออกมาจาก
เขามีพายเรือ
เขาใหญ่ประมาณห้ากิโลนะครับหมายถึงว่าออกมาจากตัวตัวตัว
พายเรือด้วยพายเรือตรงน้ำตก
ตัว
กันก็พายเรือไหม
อยากทำกิจกรรม
ตัวเมืองเขาใหญ่นะฮะ
อยากทำกิจกรรมอ่ะ
นี่ฮะ
อยากทำกิจกรรมพายเรือ
ก็
ถ้ามาพักที่นี่เขาก็ให้ทำลูก
แล้วก็ดูนะฮะลองดูก่อน
อยู่คาเฟ่ก็น่าจะมีนะน้ำตกแล้วก็แบบพายเรือ
นี่ฮะ ดูบรรยากาศคาเฟ่ซะหน่อยนะครับไม่รู้
แล้วลิงน้องจะ
จะโวยวายทำไม
ไวไวไม่อยากพายเรือ
โอ้ นี่เราลงนี่เนาะ ASSANA CAFE ที่จอดรถ
อ่ะลงดีๆนะพ่อลงดีๆนะ
นี่ฮะ โอเค
ระวังหัวหนูขมำนะ
ก็เรามีเวลาอยู่นะครับเราเดินทางด้วยรถส่วนตัวนะครับแล้วก็ พักผ่อนโอ้นะมีรถเปิดประทุนมาเที่ยวด้วยนะครับ
อุ้ยใครเอารถหนูมาจอดเนี่ย
บี เอ็ม ดับเบิลยู เปิดประทุนนะโอ้ สุดยอดเลยฮะ มีวาสนา สักคันแม่ นี่ฮะถึงแล้วนะ
ใครเอารถเรามาจอดเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน เปิดได้ยังเอ่ย นี่ฮะ ASSANA CAFE นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยทั่วไปกันนะครับ เขาว่ามีน้ำตกธรรมชาตินะครับก็น่าจะใช่เพราะว่าได้ยินเสียงด้วยนะครับ โอ้โห
อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาในเฟซบุ๊กนะกุ้งมาคือ
นะ โอเคเดี๋ยวขอขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับขออนุญาตเจ้าของรถนิดนึงฮะ แบบชอบมากเป็นรถในดวงใจผมนั่นเลย เอายังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวถ่ายแป๊บนึง เอา ไหนล่ะ โอเคอ่ะ ขออนุญาตเจ้าของรถเลยนะครับ ไป บรรยากาศเป็นไงลูก พี่แป้ง เอาเอาเขารู้ว่าเราเลี้ยงหมาเขาก็เลย เขารู้ว่าหนูรักหมาเขาก็เลยมามั้ง นี่ฮะ ASSANA นะตรงนั้นจะมีน้ำตกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวสั่งแล้วเดินดูสักหน่อยผมก็เอาสตรอเบอรี่มี สวยมากนะครับ กันเกาเขากำลังเขียนชื่อนะครับ ก็มีเจ้าของร้านมาต้อนรับนะครับ
ใช่ อ่า ถ้าลูกค้า
อะไรนะ
ค่ะ หนูจะกลัวลูกค้าจะรอนาน เราเอาคุกกี้แอนครีมไหมคะ โอริโอปั่นโอปั่นไม่ได้
มีบริการ ไวไฟ ด้วยนะครับ
นี่แบบนั้นเลย มีบิวกิน
โอเคไหมลูกบรรยากาศเป็นไงครับ
ชาเขียวเย็นค่ะ
ในทางนี้มีน้ำตกไหมเนี่ย ตรงนี้อะไรฮะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเนาะ โอเคอะเมื่อก่อนที่นี่จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ก็เลยทำคาเฟ่เข้ามาด้วยครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งนี้หน่อยฮะ ระหว่างรอเครื่องดื่มนะครับ ก็แวะมาดูบรรยากาศนิดหน่อยครับ ความยังไม่ใช่ทางผ่านหรอกครับ ตั้งใจพาคุณภรรยาเข้ามานะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นคลองนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมากนะฮะ มาชิวๆได้ครับ เป็นป่าธรรมชาติเลยนะฮะที่นี่ ก็จะมีทะลุออกตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาตรงนี้นะฮะ เนี่ย ก็จะมีจุดนั่งหลายจุดนะครับ นี่ก็เป็นยางนาธรรมชาตินะครับ สูงใหญ่เลยนะครับ เนี่ยฮะ บรรยากาศสวยครับ เดี๋ยวขากลับออกทางนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวไปเดินดูน้ำตกแป๊บหนึ่งอ้าว อ้าว <laughs> อ้าว อ้าว ขออนุญาตคุณลุงหรือยังอ่ะ
อะไรพ่อ
ขออนุญาตคุณลุงหรือยังอ่ะ อ้าว ไปถ่ายรูปกับหมาซะงั้นนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทั่วไปก่อนนะครับ คุณกุ้งกำลังเดินมาจาก ตัวคาเฟ่นะฮะ นี่ฮะ มุมโดยรวมนะครับ ก็ใครมีกำลังก็ สร้างได้นะครับ ส่วนเรา ไม่มีกำลังเราก็มาพักผ่อนก็พอนะฮะ ขออนุญาตนะครับ นี่ฮะ เอาดังแล้วเหรอ ไปถือมา ไปถือมาลูก ที่เป็นบรรยากาศ จุดชมวิวนะครับ ที่นี่
การเกานี่แหละจะหัวรถ
เนี่ยดูน้ำตกนะครับ น้ำตกธรรมชาตินะครับเนี่ย ขออนุญาตนะครับ ถ้ามีลูกติดมาก็ขออนุญาตนะครับ ก็เราช่วยกันส่งเสริม การท่องเที่ยวในเมืองไทยนะครับ ก็จะห้ามลงเล่นน้ำนะครับ เนื่องจากว่าเป็นน้ำตกธรรมชาตินะครับ เกรงว่าจะเกิดอันตราย นะครับ มาเที่ยวได้ชิวๆนะฮะ ชิวๆ สบายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นคลิปยาวนะครับ
ถ่ายรูปมาได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้ ลงมาหามุมถ่ายภาพกันนะครับ
ทางนี้หรือว่าต้องทางนี้
บางทีภาพนิ่งก็เก็บอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ก็เลย ทำเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับ ลงยูทูบเก็บไว้นะครับ มุมข้างบนก็จะอย่างนี้นะฮะ ให้ดูลดหลั่นออกมานะครับ ใครมีโอกาสก็ลองแวะมาดูนะฮะ อุดหนุนเครื่องดื่มสักแก้วนะครับ ก็ได้มา ชม มานั่งชิลบรรยากาศสบายๆนะฮะ มีมุมสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ ASSANA CAFE เขาใหญ่นะครับ ห่างจากตัว เมืองเขาใหญ่ประมาณสัก ห้าหก กิโลครับ เนี่ยตอนสายๆนี่คนเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ สามร้อยหกสิบองศาครับ โอเคไหมคุณ บรรยากาศดีฮะคุณกุ้งบอกว่าบรรยากาศดีนะครับ เยี่ยมไหมแม่โอ้โหนะฮะ เนี่ยเขาเป็นคนชวนมาเองเลยนะเนี่ย โอ้พื้นที่ที่นี่สวยมากครับนี่ฮะ นี่ก็เป็น ทางที่ ผมถ่ายเมื่อกี้นะฮะ โน่นฮะ ขึ้นไปถึงโน่นนะฮะ คุณกุ้งก็นั่งอยู่นะครับตอนนี้ ส่วนเจ้าลูกชายผมน่าจะไปเล่นกับหมาอยู่นะครับ นี่ฮะ ชิวๆฮะ ส่วนอีกมุมหนึ่งก็จะไปถึงโน่นฮะ ถึงจุดที่ผมเข้าตอนแรกเลยนะฮะ โน่นฮะไปเรื่อยๆครับ นะฮะเป็นคลองยาวไปเลยนะครับ บรรยากาศชิลมากฮะสวยมากนะครับ ไม่อยากพูดเลยว่า ขอเชิญชวนให้พี่น้องมาเที่ยว มาพักผ่อนอีกแล้วครับ เดี๋ยวดูนะฮะพี่น้องก็ยังกำลังทยอยเข้ามา โอเคนะครับ เอาแค่นี้เลยกันนะฮะ ผมก็ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเยอะนะครับเพราะว่า สบายๆครับเน้นพักผ่อน เนี่ยขอบคุณที่พามานะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวจะกลับครับ
ขอยังลูก
แต่ว่าเจ้าลูกชายยังสนุกอยู่เลยครับ เก้าครับ พอยังลูก
อีกหนึ่งรอบ
เอาอีกหนึ่งรอบเอา
งงจริงปะ
สังเกตดูแล้วเป็นไงแม่
คนเข้าตลอดเลย
คนเข้าตลอดเนาะ เนี่ย น่าจะขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ
หลักพันเหรอ
สามสี่ร้อยแก้วห้าหลักพันเลยวะ
พันเป็นพันแก้ว
เออ นี่ฮะทางออกนะครับ ก็ ทางคาเฟ่จะขอความร่วมมือคือตรงนี้ห้ามผ่านนะครับ อาจจะเป็นทางออกนะครับ
แต่ว่ามันเป็นป้ายติดทางออก
เพราะว่า
ไปล้างในห้องน้ำก่อน
สวยจริงๆฮะสวยสวยแล้วก็ธรรมชาติมากนะครับ อ่าพี่สาวคนเมื่อเช้าบอกว่า อ่าที่เป็นเจ้าของสุนัขนะครับเพิ่นบอกว่ามานั่งที่นี่ทุกวัน หมายถึงว่ามาพักผ่อนนะครับ มาพักผ่อนมานั่งชิลๆสบายๆนะ นี่ฮะ โอ้น่าจะเป็นเจ้าของรถ บี เอ็ม คันนั้นใช่ไหม
คิดว่าใช่นะ
โน่ น่าจะเป็นเจ้าของรถ บี เอ็ม คันเมื่อกี้ครับเพราะว่า ตอนนี้รถ บี เอ็ม หายไปแล้ว อ่าเพื่อนก็หายไป
มาครับพี่
เออนะ ออกมายังลูกออกมาเลยใช่ไหม โอเคนะครับลองลองมาพักผ่อนดูนะครับพี่น้องครับลองมาพักผ่อนดูนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับแม้แต่บ้านผมยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับหมายถึงว่า ผมอาจจะมีป่ามีอะไรด้วยแต่ว่า ธรรมชาติของน้ำตกอะไรอย่างนี้ไม่มีนะฮะ นี่ถ้าเราไม่ไปสปป.ลาวไปอะไรเนี่ย เราจะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะ ก็ เขาขอความร่วมมือแค่ไม่ให้เล่นน้ำแค่นั้นเองครับหมายถึงว่า อาจจะกลัวอันตรายเนาะแต่ว่า ก็คนละหนึ่งเมนูหมายถึงว่าทุกคนที่จะเข้าไปเนี่ย ก็ขอเมนูหนึ่งซึ่งก็ไม่น่าลำบากสำหรับคน ที่ตั้งใจมาเที่ยวนะ
ไม่วิปอินหิงบักเยอะ
เกาครับพอแล้วลูกระวังมันอันตรายนะลูกนะมา
ไง
บูลากูน
โอเค ลองมาเที่ยวดูนะครับมาเที่ยวดูนะครับ มีความสุขทุกท่านครับบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ